สวัสดียามค่ำค่ะพี่น้องคือจากเฮ็ดกินก็ บ่ได้ลงเฮ็ดแนวกินให้หมู่เบิ่งหลายมื้อเนาะเนาะยากแต่เฮ็ดงานโองานเอกพี่น้อง ยากแต่เฮ็ดงานโอโอหมดแล้วพี่น้องโอหมดแล้ว บัดนี้จะได้เฮ็ดอันให้หมู่ได้เบิ่งแนวกินให้เบิ่งแล้วพี่น้อง อ๋อ กินไข่ใส่ อ้าวใบมะกรูดใส่ อ่ะลงมากลางอีกละ ลงมากลางอีกละ เดี๋ยวถ่ายให้ค่าอันนี้ก่อน ถ่ายค่าให้น้ำเดือดตั้งค่าใส่จ้ะพี่น้อง
เฮ็ดหยังแม่ครัวมื้อนี้
มื้อนี้ ความจริงแล้วขอจะว่าไปซื้ออัน ผักขี้เหล็กกับไข่มดแดงให้เจ้ากินได้ผัว เพราะเขาไปหอดล่ะ
บ่ได้
ผักขี้เหล็กมีไข่มดแดงอันจำนี่ล่ะร้อยสี่สิบเขาเลยบ่เอา
แพงแล้วเนาะ
เออเขาได้ไก่ไก่บ้านมาตัวนึงก็จะมาเฮ็ดซุปเนี่ย
บ่คือ บ่คืออยู่บ้านเราได้หาแหย่กินเอง
แม่นเดี๋ยวลองไต่
ลำบากแหน่แต่กินเอง
ลองไต่แง่ใดได้มีห้างมดแดงไว้เนาะ
จักแหล้ว
ไต่เคยแง่อยู่เด้แถวปานบุรีนะ อยู่หอดไต่ได้พี่น้องจะหาเบิ่งกันไข่มดแดงนั่งนั่งสิเฮ็ดสู้ไปแง่สู้เบิ่ง อยู่นี่ไปแง่บ่ได้ว่าไม่ห้างมดแดงแถวนี้เนาะบ่มีห้างเลย นี่ก็บ่กล้าเอาของเขาหรอกพี่น้องยาก ยากเขาว่าให้นะอยู่สวนเขาเจ้า
ได้ยังสุกยัง
ยังไม่ได้ซุปของใส่ตึงข้างหม้อเอาข่าตะไคร้ลง
ติดยังไฟนะ
ติดแล้วค่ะติดแล้วเอาเกลือลงก่อน ใจห่อนทำให้นี่ก็ได้
ใจห่อนได้หิวแล้ว
วู้
<laughs> ใส่รถบ่เสียใส่
รถดีเลยเนี่ยมันรถพังเลยเนี่ย
รถบ่เสีย
รถดีรถดีโอ้ยพวกของก็มีคำตรงนี้มาเนาะ พอดี อ้าวพี่ฟ้าก่อนเดือดตั้งสีเอาไก่ลงครับพี่น้อง
งุ่มไว้ก่อน
โอ้ไม่ก่อน
พาพี่สิง พาหมอพี่สิงเพิ่น
อืม โอ้พี่น้อง นางเกียบลืมค่ะ เกียบลืมใส่มะขามเปียกค่ะ แค่มะขามเปียกก่อน มะขามเปียกเนี่ยเทศดีดีเนาะมันแห้งดีไม่เปียกนะพี่น้อง เนี่ยมันเป็นแห้งแห้งแบบไม่ต้องติดมือเลยบางอันบ้อนอัน ปั่นกันจนแบบแกะกับบ่ออกพี่น้องบางบอนน่ะ อืม อืม ทำสมแล้วล่ะ เอามาคัดโตพี่น้องเนาะสิดีเนาะทำเปียก ปลาแดกนั่นก็จะใส่ปลาแดกขวดจ้า บ่กินปลาแดกนั่นนะ อีกน้อยหนึ่ง แซ่บนี่แหละไก่พี่น้อง ไก่บ้านนะคะไก่บ้านไม่เป็นไก่พันธุ์นะจ้ะ ได้ไก่บ้านมาตัวนี้หมดถึงสองร้อยจ้ะพี่น้อง พอดีเลยนี่พี่น้อง โบฝากด้วยพี่น้อง อันนี้ซารินเซตแบบสปปลาวเขาเอิ่นว่า สั่วไก่พี่น้องแม่นว่าผัว เอิ่นสั่วไก่บ่ เออสั่วไก่ เอาลงแบบนี้เลยพี่น้อง ลงทั้งตัวเลยค่ะมันเดือดแล้ว มาเบิ่ง เนี่ยเอาลงทั้งตัวแบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็จะปิดค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะรอให้มันสุกค่ะ เอาล่ะพี่น้องระว่างค่ะเด้อหน้ากสิมาเตรียม ผักพี่น้อง ก็จะมาเตรียมผักอันนี้ผักแพรวพี่น้องเคยกินป่ะเนี่ย ผักแพรวกินกับหนึ่งไข่พี่น้องตัวนี้ กินกับหนึ่งไข่เท่ากับสิมาเด็ดไว้ เท่ากับสิมา ซอยไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักแพรวน้ำเดซุปอันทางสปปลาว ซุปที่สปปลาวต้องใส่ผักแพรว ผักแพรวแล้วก็ผักอันสะระแหน่หรือผักสะแงะบานเฮานะพี่น้อง อืม นี่มีผักแพรวนะคะ ผักสิทานสิได้พี่น้อง สูตรนี้ประเดี๋ยวกัสเด็ดยามากจ้ะอืมเพิ่นสิเบิ่งเพิ่นสิหัวขวนแน่เนาะ <laughs> นั่งเป็นเธอแดกนั่งกินนั่งกะแซ่บว่าสั่นพี่น้องนั่งก็ได้เออ นี่คือผักแพรวค่ะซอยผักแพรวแล้วก็ ซอยผัก จะพี่น้องโอ้คืองามแท้ เด็ดเอาดีกว่าเนาะมันเสียดายเนาะมันงามงามพี่น้อง ว่าสิหั่นบึบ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 เลย ผักสะระแหน่หรือผักแซงแงะบ้านหนูค่ะ ป้านางเรียกผักสักแซงแงะนะคะจะไปเอิ่นผักแซงแงะเด้อแถวบ้านคอย เขาบอกหาให้เจ้าเด้ ผักแซงแงะจะผักแซงแงะจะผักแซงแงะให้แน่ หั่นแบบพี่น้อง หั่นก็ใส่ลาบนะพี่น้อง สองผักนี่ก็แซ่บแล้วครับพี่น้อง สองผักนี่ก็แซ่บแล้ว หอมหอมเป็นสมุนไพรได้อพี่น้องนี่ ว้า
โอ้
ว
ไอห่วยๆเลย สุกยัง
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ปอ
แลนออกหมอป่ะล่ะ
โอ้ต้มไก่ตัวนี้
ไข่เป็นตัวค่ะ
อืมจีกสิบัดนี้
กระซีอีกไปนี่ครับพี่น้อง
ใส่ถุงมือบ่ฮ้อนเด้
หอน
บอกว่าให้ออกให้ตะเฮิงแล้ว มันต้องปะให้เย็นจั่งจีก
อันนี้ รสแบบต้องซีกันบ่
ยังเหนียวอยู่เลย
ยังยัง
นู่นแหละตรง
ซีออกแล้วนะ
ตรงไอ้ยี่สิบบาทนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะตรงราคาร้านยี่สิบ
มา ซีออกแล้ว
จีกเลย
บาทนะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เราขีบก่อน
เออให้เราเกียนเองนั่นแหละ
อืม ห่อนพี่น้องต้องเฮ็ดแนว
โอ้ มันบ่แซ่บเด้ออันนี้ต้องเอามือจีก
โอ้ยมันห่อน
ปล่อยเย็นๆ
ปวดได้ทัวก็ได้ เออว่าจีก็ได้นี่ดิ ตีนก็ไม่ต้องตัดได้แม่นบ่
อืมไป
ของแท้ เก็บเสร็จแล้ว
จีกเลย
อย่าระทึกเข้าไปเลยมันยิ่ง
จีกใส่หม้อนั้นเลย
นี่บ่เออ
อืม
เป็นไข้เป็นหนาวอยู่โอ้
จีกใส่หม้อแล้วปรุงทีเดียว
กินยาหมดสองสามเม็ดแล้วไม่หาย
นั่นแหละใส่ไปเลยทั้งขาเลยขาโต้ยนั่นแหละ นั่น โอ้
เดี๋ยวไปล้าง
มันน่าสะดัดเท่
เดี๋ยวไปล้างว่าเป็นยัง
เอาจีกไปโตยโดยโตยเลย จีกขาโตยไปใส่ไปขาเลยจะไปจีกเอาให้หยัง
บ่
เออ
หาข้างนึงมาใส่ละ
ขาเสีย
นี่บ่
ไก่ขาเสียเออไป บอกว่าให้มันเอาไว้มันเย็นก่อน
จะชอบไหม
ใจห่อนโพด
เอา เอา หัวนี่เลย อะไรเนี่ย
ใจห่อน ที่จะไปให้มันเย็นก่อนจริงๆมันมวน
โอ้มันก็ค่อยได้อยู่ดอกว่าเอ้ย ได้อยู่ได้กินอยู่
มันห่อน
สีไปเลย
สั่วไก่สั่วไก่
สั่วไก่แบบสปปลาว แม่นบ่
อืม
เอ้าเขามีใส่อยู่ตัวนี้ นี่
แต่นี่ย้ายมีคนไปทำห้องรอมันก็ยังค่อยช่วยนะ
โอ้ยอันนี้น้ำ
สำคัญรื้อไปก็ต้องไปทำอีก
เอาจังหวะนี้
อิหยัง
โอ้ยระยะทางมันยัง
ใส่เลย
ใช่เลยบ่
อืม เขาล้างมันแล้วแหละ
ถ้าเรารื้อไปมีคนนั่นรอทำเลย
ใส่เข้าไป
อ่า
เนี่ย
บ่ต้องซับนะ
เฮ้ยวันนี้เขาได้กินปลานิลด้วยแหละ
โอ้ย เบิดตึกเบิดตึก
เออ หากเฮ็ดให้มันร้อนๆนะ
อืม
มันบ่ร้อนก็บ่เฮ็ด
มันจังแซ่บ
มือไหม้พองเบิด นั่นแหละ มันจีกเป็นตอนเลยจริงมันจีกเป็นฝอยๆ
อืมพอยหั่นล่ะ
อืม
กินกันจังพอยเอาเนาะ
ต้องปล่อยมันเย็นแล้วจีกไอ้เบ้อ ฉีกฉีก ภาษาลาวว่าจีก นั่นแหละจีกใส่เลยเออ นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องนั่นแหละ
เสียบ
เป็นเป็นสั่วไก่บัดทีนี้
สั่วไก่
อืม ไม่มีหยังหลายหรอก ข้าวคั่วผักแพรว
เตรียมเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ ปรุงรส ด้วยพ่อใหญ่สู้
ไปสู้กับไส้เรียบร้อยแล้ว
เกลือเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วย
นี่อ้าวถามเบิ่งก่อนกินพี่น้อง
ตามด้วยข้าวคั่วหน่อยหนึง
สุดแล้วถามเบิ่งก่อนกิน
ข้าวคั่วปรุงต่างหากเด้ปรุงในถ้วย
เออเออปรุงนั่นแหละจังมาปรุงบัด
อืม
อ่ะถ้ากินเบิ่งตอนกิน
ทีนี้ก็ตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วยแล้วก็ปรุงต่างหาก
โอเค ไปพี่น้อง
สุกแล้วปรุงได้บัดนี้
สุกแล้วถึงเวลาปรุงจ้า ก็ตักใส่เลย
เอาพอกินพอ
โอ้ยมันก็ต้องซ้อนหนึ่ง กินหน่อยแค่
ปรุงให้พอกินนั่นแหละ
โอ้พ่อกินน้ำก็เลยกินอีก
ใส่น้ำใส่น้ำหลายๆจำเย็นใช่แล้วนะ
อะไรสดบอ
อืม ให้มันจวดจาดโลด อ่าพริกผงนั่นแหละสั่วไก่ สูตรหญ้าเจ้าแล้วนะ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อืมข้าวคั่ว ภาษาลาวเอิ้นข้าวคั่ว
นี่บ่
อืม ข้าวคั่วข้าวคั่ว อืมแสงบ่มี อืม
ผักแพรว
ใส่ผักแพรวลงไป
ผักสะระแหน่ลงไป
แม่น
ฉีดปูนสองเที่ยวเบิดบ่โยม
แซ
ใส่เข้าไปเออ
่บเออ
นั่นแหละ
สอนให้เบิ้ง
บวงบ่
บวงบวงเอาบวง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 
เอา บวง
เอาเอาว่าไก่ไหม
ใส่เข้าไป อืม หอม
เดี๋ยวพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ
ยอมรับว่าหอม
ก็ควรหน่อยหดบ่เนาะ
พอแล้วใส่หลายใส่หลายมันอืดมันอันนะ
บ่
เออ ใส่พอมันหอมก็พอแล้ว
ผักมันสมุนไพรได้เนาะ
เออนี่แหละสั่ว
เดี๋ยวครับพี่น้องแล้วแล้วครับพี่น้องซั่วไก่ครับพี่น้อง
ลองสดเบิ่ง
ซั่วไก่ซิมก่อน
ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
อืมแซ่บได้พี่น้องซั่วไก่
ต้มไก่แล้วก็ฉีกฉีกฉีกใส่เป็นแบบนี้เลย บ่ต้องมาซังมาสับฉีกใส่
ชูรสนะเบิ้ง
ใส่บัดทีนี้
พี่น้องแล้วแล้วพี่น้อง
อยู่ไสเด้อนี่บ่พ่อใหญ่สู้
ซั่วไก่ หอมหอมจะพี่น้องลองเห็ดกินนะพี่น้องเด้อ
เอาพ่อใหญ่สู้ใส่เข้าไป เครื่องเคียงกับไอ้มันเนี่ยมีผัก
โอ้ย
แพรวหรอวะ ผักแพรวผัก ผักหอมเสริม หรือใบสะระแหน่ภาษาไทยว่า
โอ้ยไอก็มาคิด คนไอก็ได้